สำนักงานเทศบาลตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ประวัติความเป็นมาของตำบลเสริมซ้าย ตำบลเสริมซ้าย เป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ในเขตปกครองของอำเภอเสริมงาม โดยได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ปัจจุบันได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบล ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 เรื่องการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบล ซึ่งมีอำนาจเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 13 ลักษณะที่ตั้งและอาณาเขตเทศบาลตำบลเสริมซ้าย เป็นตำบลหนึ่งใน 4 ตำบลของอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 147 หมู่ที่ 8 บ้านนาสันติสุข อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ใช้อาคารสำนักงานหลังใหม่ ซึ่งก่อสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2552 ตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอไปทางทิศใต้ประมาณ 9 กิโลเมตร มีพื้นที่ดูแลประมาณ 204 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 127,535 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 32.30 ของพื้นที่อำเภอทั้งหมด อาณาเขตทางทิศเหนือ ติดต่อตำบลเสริมกลาง และตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง อาณาเขตทางทิศตะวันออก ติดกับตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา และตำบลนายาง อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง อาณาเขตทางทิศใต้ ติดกับตำบลแม่ถอด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง และตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน อาณาเขตทางทิศตะวันตก ติดกับตำบลบ้านปวง และตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน สภาพภูมิประเทศและลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเนินเขาและภูเขาสูง จึงทำให้มีที่ราบสำหรับทำการเกษตรกรรมน้อย ประมาณ 20% ของพื้นที่ทั้งหมด โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ราบลาดเอียง สภาพดินเป็นดินลูกรังร่วนปนทราย แหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญในพื้นที่ เช่น ห้วยแม่ลา ห้วยแม่ต๋ำ ห้วยแม่ยอน ห้วยช้างหัก เป็นต้น ซึ่งแหล่งน้ำเหล่านี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรกรรมได้ แต่ไม่เพียงพอตลอดปี เพราะในฤดูแล้งจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำและสภาพน้ำตื้นเขิน สภาพภูมิอากาศ ตำบลเสริมซ้าย มีลักษณะสภาพอากาศ 3 ช่วงฤดูกาลดังนี้ ฤดูหนาว เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม ถึงมกราคม ลักษณะอากาศมีฝนตกชุกในช่วงแรก และมีอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิเฉลี่ย 15-20 องศาเซลเซียส ในช่วงฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม ลักษณะอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว และบางครั้งมีพายุฝนตกหนัก อุณหภูมิที่สูงนี้จะอยู่ที่ช่วงประมาณ 35-42 องศาเซลเซียส ในช่วงฤดูฝน เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม ลักษณะอากาศมีฝนตกชุกตลอดในช่วงฤดูฝน และตกชุกมากในช่วงเดือนตุลาคม มีอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 22-35 องศาเซลเซียส จำนวนหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลเสริมซ้ายมีทั้ง 10 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านแม่ตำ หมู่ที่ 2 บ้านศพแม่ทำ หมู่ที่ 3 บ้านนาจลา หมู่ที่ 4 บ้านนาไผ่ หมู่ที่ 5 บ้านท่าโป่ง หมู่ที่ 6 บ้านนาเดา หมู่ที่ 7 บ้านน้ำหลง หมู่ที่ 8 บ้านนาสันติสุข หมู่ที่ 9 บ้านดงหนองจอก และหมู่ที่ 10 บ้านนางอย ในการบริหารงานของเทศบาลตำบลเสริมซ้าย มีวิสัยทัศน์ เสริมซ้ายเมืองน่าอยู่ มุ่งสู่องค์กรแห่งการพัฒนา สร้างคุณค่าเศรษฐกิจที่ยั่งยืน โดยมีพันธกิจพัฒนาและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน รองรับการเติบโตของชุมชนและเศรษฐกิจในอนาคต สร้างสังคมที่ปลอดภัยและน่าอยู่ ด้วยการส่งเสริมความสามัคคีในชุมชน และการรักษาความสงบเรียบร้อย บริหารจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อรักษาความสมดุลทางธรรมชาติ และเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าและยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ พัฒนาศักยภาพและประสิทธิภาพการบริหารองค์กร ให้มีความโปร่งใส มีธรรมาภิบาล และมุ่งเน้นการบริหารที่ดีต่อประชาชน โครงสร้างการบริหารเทศบาลตำบลเสริมซ้าย คณะผู้บริหาร นายภาคภูมิชัยเมืองชื่น นายกเทศมนตรีตำบลเสริมซ้าย นายโชคชัยชัยเมืองชื่น รองนายกเทศมนตรีตำบลเสริมซ้าย นายอริยะยะหัวฝาย รองนายกเทศมนตรีตำบลเสริมซ้าย นายไพบูลย์พรหมสอน ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเสริมซ้าย นายสุภชัยตะนางอย เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลเสริมซ้าย สภาเทศบาลตำบลเสริมซ้าย นำโดย นายยอดชายชัยเมืองชื่น ประธานสภาเทศบาลตำบลเสริมซ้าย นายบุญยรัตน์สารอิน รองประธานสภาเทศบาลตำบลเสริมซ้าย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสริมซ้าย แบ่งออกเป็น 2 เขต เขต 1 และเขต 2 โครงสร้างหัวหน้าส่วนราชการ นายวุฒินันท์อัคเดโช ผู้อำนวยการกองช่าง รักษาราชการแทน ปลัดเทศบาลตำบลเสริมซ้าย นายชัยประกาศแก้วลังกา ผู้อำนวยการกองคลัง นางบัวทองศิลปชัย หัวหน้าสำนักปลัด เทศบาลตำบลเสริมซ้าย มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ในสังกัดเทศบาลจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเสริมซ้าย และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาเดา ประชากรในเขตเทศบาลตำบลเสริมซ้าย มีทั้งสิ้นรวม 7,603 คน แยกเป็นชาย 3,753 คน หญิง 3,850 คน ข้อมูลณเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ระบบเศรษฐกิจการเกษตร ประชากรในเขตพื้นที่ตำบลเสริมซ้ายส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น ทำนา ปลูกข้าวนาปี ทำไร่เกษตรหมุนเวียน ไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง ไร่ถั่วลิสง เป็นต้น มีการทำการประมง การปศุสัตว์ ตำบลเสริมซ้ายมีการปศุสัตว์คือ การเลี้ยงโค และการเลี้ยงสุกรในทุกหมู่บ้านของตำบลเสริมซ้าย รวมไปถึงการท่องเที่ยวในตำบลเสริมซ้าย ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านแม่ต๋ำ ห่างจากเทศบาลตำบลเสริมซ้ายประมาณ 10 กิโลเมตร วัดหลวงนางอย ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 อยู่บ้านนางอย เทศบาลตำบลเสริมซ้าย มีการวางยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์กรเป็นกระบวนการกำหนดทิศทางการพัฒนาในอนาคตขององค์กร โดยกำหนดสถานภาพความต้องการ และแนวทางในการดำเนินการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายบนพื้นฐานของการรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับศักยภาพ ปัญหา และความต้องการของชุมชน เพื่อให้การดำเนินการตามข้อกำหนดต่างๆ บรรลุเป้าหมาย โดยสามารถแก้ไขปัญหา และสามารถตอบสนองความต้องการของชุมชน ให้มีการครอบคลุมในทุกด้าน